งัดไปอีกแล้วฮุกตามไปเขาบอกว่าเราต้องตายด้วยกัน Die together ผม ทุกคนเลยวะ ไม่เกณฑ์ขึ้น เออซื้อเกิดมาสองตัวค่ะแล้วเขาเรียกซื้อเกิดได้ วอลไม่มีแล้ว เขาก็ยิ้มเลยครับผม
The rune of haste.
A few moments later.
แบบตอนที่ นะเอาไปอีกแล้วโอเคไปกันแบบสองคนเลยละ อาร์ พี รวบอะฮุกมาตัวที่สามสร้างความแตกต่างเลยได้ไหมโอเค ไม่แตกต่างครับเพิ่มเติมคือรอบนี้ triple นะ triple die together ปวดหัว หัวสิปวดอะไรขนาดนี้มันจะงัดอีกแล้วผมแบงนัดเกินไปแล้วแบงนัดใจเย็นๆโอ้โห แบงนัดเอ้ยกราบละ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่เราจะกราบแมกนัทไม่ได้ โอ จี กราบแหละเกมหน้านี่คือแบนแมกนัทไปเลยนะโอเคปะ นี่ไงมาอีกแล้ว lose together <laughs> die together เติม die together ไปด้วยครับผม อืม